สวัสดีครับ ผมนาย Surachet เล็บขาวนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเว็บที่ผมลองสร้างดูฮะนี่ก็เป็นแบบวางโครงไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ชิ้นงานที่หนึ่งครับ วางโครงไว้ แบบงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณออกแบบการถ่ายภาพครับ แล้วก็นำเสนอเป็นนิทรรศการต่างๆของงานครับ นี่ก็เป็นภาพประกอบงานครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงรายละเอียดนิดหน่อย อาจจะเขียนเพิ่มเติมบ้างครับ แล้วก็ผมมาประยุกต์กับ มาอยู่กับ Figma ครับ ตัวระบบก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็ การลงชื่ออะไรอย่างนี้ครับ การเข้าไปใช้งานของตัว Mockup ครับ ก็จะเป็นหน้า Welcome ครับ งานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนี้ครับ เราสามารถคลิกเข้าไปได้ครับ แต่ว่ายังตอนนี้ยังยังอยู่ในกระบวนการการทำงาน process อยู่ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ งานผมก็มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ